นะครับ แล้วก็ นะฮะพอดีอาอี้แป๋วนะครับ คุณกมลลักษณ์นะฮะรื่นกมลนะครับ ท่านเป็นประชาสัมพันธ์ของทางศาลท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) นะครับ บางแสนนะครับชลบุรีนะครับอาพอดีอาทิตย์นี้นะครับ มีการจัดแข่งขันเนี่ยนะครับกลางปีนะครับ บางแสนกลางปีนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่สามนะครับท่านก็เลย ตะกี้เพิ่งส่งไลน์มาให้นะครับ ผมก็เปิดดูนะครับ ท่านก็ ขออนุญาตเรียนแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับท่านลูกศิษย์นะครับ หรือว่าลูกหลานอาหมาโจ้นะครับ ถ้าจะเดินจากทางมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับ ที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับชลบุรีนะครับ ขอให้มาทางเส้นอ่างศิลานะครับ ผมผมว่าเส้นอ่างศิลาถ้าผมผมพูดผิดต้องขอประทานอภัยนะครับ ก็จะมาทางอ่าเราจะเข้ามาตรงเส้นอ่างศิลาก็จะมาขับมาเรื่อยๆนะครับ เรียบเรียบเหมือนกับเรียบเรียบอ่าทะเลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็จะมาผ่านศาลอ่า องค์นาจาซาไทจื้อด้วยนะครับศาลเจ้าพ่อนาจาซาไทจื้อด้วยนะครับ แล้วก็ขับตรงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีทางขึ้นเขาสามมุกนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขึ้นเขาสามมุกได้นะครับ ก็อาจจะแวะให้อาหารน้องลิงได้นะครับ ก่อนขึ้นศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนแถวๆนั้นจะมีที่จอดรถนะครับ ก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็ขออนุญาตเดินทางขึ้นมากราบขอพรนะครับกราบสักการะและกราบขอพรอาหมาโจ้นะครับเทียโหเซียบ้ออาหมาโจ้นะครับ ที่ศาลท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนได้นะครับ ก็เลยขออนุญาตเรียนแจ้งเส้นทางเดินทางมากราบขอพรอาหมาโจ้นะครับ ก็ขออนุญาตมาทางเส้นทางอ่างศิลานะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางขึ้นมากราบขอพรอาหมาโจ้ได้นะครับ แล้วก็ มีเหล่าทวยเทพด้วยนะครับ ท่านเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ และเหล่าทวยเทพนะครับ ท่านเจ้าพ่อกวนอูด้วยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับ แล้วก็กราบขออนุญาตถวายว่าวให้ท่านอาหมาโจ้นะครับ ท่านเจ้าแม่นะครับ ช่วยปอห่อคุ้มครองท่านลูกศิษย์นะครับ ท่านลูกหลานและท่านกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็จุดธูปนะครับนะครับ เรียนถามอาอิฟแป๋วได้นะครับ คุณกมลลักษณ์นะครับ รื่นกมลนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะกราบขออนุญาตถวายว่าวให้อาหมาโจ้ช่วยปอห่อคุ้มครองนะครับ แล้วก็เราก็ จุดธูปไหว้ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับ แล้วก็จุดธูปไหว้อาหมาโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับ แล้วก็มีท่าน กิมบ่อเนี้ยด้วยนะครับ แล้วก็มีหัวท้อเซียงซือนะครับ ท่าน หมอเทวดานะครับกราบขอพรขอให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดินทางขึ้นมากราบอันนี้ที่ชั้นบนด้วยนะครับนะฮะและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าทวยเทพนะครับ ที่ศาลท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับนะครับ ผมก็ถ้ามีโอกาสนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่ได้พาคุณแม่กับคุณน้านาเดินทางเลยนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ แต่ในช่วงก่อนหน้าถ้ามีโอกาสก็จะพาคุณพ่อคุณแม่คุณน้านานะครับ ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพร อ่าเทียโฮเซียบออามาโจ้นะครับไฮตังมานะครับที่ท่านศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนนะครับก็กราบขอพรท่านนะครับขอให้ปอหอคุ้มครองผมและครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณน้านานะครับและท่านกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผมก็ขอกราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับร่วมเดินทางมากราบขอพรอาหมาโจ้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลท่านเจ้าแม่สามมุข (จีน) บางแสนร่วมกันนะครับแต่ว่าพอดีสัปดาห์นี้มีการจัดกิจกรรมอยู่นะครับการแข่งขันรถนะฮะบางแสนกลางปีนะครับก็เลยขออนุญาตขอแนะนำเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งให้เดินทางมาที่ศาลเจ้าแม่สามมุข (จีน) ก็มาทางเส้นอ่างศิลานะครับต้องกราบสาธุสาธุสาธุด้วยนะครับ